สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้พวกเรากลับมาอยู่ในเกม Sunkenland
เรามาอัปเดตกันหน่อยหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมาแบบว่าอุ้ยสักพักนึงเลยนะเนี่ยฉันคิดนะว่าไอ้พวกคนป่าพวกนั้นนะคงออกลูกออกหลานเต็มเมืองไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่และหนึ่งในนั้นก็จะมีนี่ไงคนป่าหัวเขียวสวัสดี
หวัดดีหวัดดีหวัดด
เฮ้ยคนป่า
เฮ้ย
ี
ไม่ใช่คนป่าเดี๋ยวผมเอาน้ำทะเลสาดคุณ
โอ้โหแล้วถังนี่ใช้ได้ปะเนี่ยดูมันทะลุนั่นอะ
ได้อยู่มีน้ำเนี่ยมีน้
ทะลุไปยังเป้านายเลยเอาล่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะเรามี plan กันว่าเราเนี่ยจะทำการสร้างป้อมปราการบนเกาะนี้แล้วก็ออกไปสำรวจเกาะต่างๆนะว่ามีอะไรแปลกๆบ้างแล้วก็มีสัตว์อะไรที่แบบรอเราอยู่บ้าง
อืม
ำใช่อยากเจอ
ซึ่งรอบๆบ้านของเราเนี่ยนะคะมีเกาะเยอะมากเลยทุกคนดูดิ
เฮ้ย
ใช
หัวห่น้าผมสนใจเกาะที่เป็นแบบเขาเรียกว่า
ไหน
โทเวอะโทเวฝั่งนี้เนี่ยที่มีโทเวทางด่วนน่ะ
อ๋อ มองไม่เห็นเลยไหนอะอ๋อนู่น
เออเห็นป่ะเห็นป่ะโทเวทางด่วนไม่รู้ว่าข้างบนเป็นอะไร
เฮ้ยมันเหมือนเป็นเมืองอยู่นะไม่แน่อาจจะมีคนที่แบบรอดชีวิตเหมือนกับเราอยู่ก็ได้
ใช่ไปดูกัน
ฉันว่าอาจจะมีแน่นอน
ไปถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราไปที่โทเวกันเล
ยาฮู
ยออกเรือออกเรือออกเรือ
เขาเขา
ไปออกเรือเลยครับผม
ไปเลยไปเลย ยาฮ
ตึงตึงตึ
ู
งตึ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 งโอ้โห
ค่าขับเขา
โอ๊ย
ประเด็นคือ
ไม้พายไอ้ใบเรือตีหัวฉันอยู่เนี่ย
ใบเรือที่ นอกจากจะตีหัวจุ๊บแจงแล้วคือเกี่ยวคอไว้ด้วย
โอ๊ย
มันต้องหันใบเรือตามลมดิเพื่อนไม่งั้นมันไม่ไป
ไอ้เรือข้างหลังไม่ไวอยู่ดิช้าจัง
โอ้โหนี่มันเรือขับมือครับ
เราไม่ใช่เรือเร็วเนาะเราเรือใบ
พวกนายนี่มันใช้แบบว่าแบตเตอรี่ใช้น้ำมันไงของพวกเราไม่ใช้แบบ
มารอ
อ๋อ
นั้นพวกเรารักธรรมชาติเราไม่ทำลายสิ่ง
จริงครับจริง
พวกเราใช้ลมไงพวกเราใช้ลมไง
แวดล้อม ใช
แต่พูดถึง
แต่ตอนนี้สิ่งแวดล้อมกำ
่
แล้วว่ามันมีหลายเกาะมากๆเลยนะเนี่ยที่พวกเรายังไม่ได้ไปกันอะ
ลังจะท่วมเรา
ถูกต้อง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยแต่ก่อนนี้มันมีกังหันด้วยดูดิ
เพื่อนเพื่อนดูดู เฮ้ยมีสิ่งก่อสร้างข้างบนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันคือ The Bridge มีเผ่า The Slayer อยู่
ฮะ The Slave
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าย
ไม่ใช่
ทาสเหรอทาสเห
เดี๋ยวนะ
slaver slaver แปลว่าพวก
รอ
Slaver
Slaver เหมือนพวกคนคุกเหรอ
เผ่าทาสเหรอเผ่าทาสหรือไง
เฮ้ยข้างล่างมีของข้างล่างอะมีตึกเต็มเลย
ไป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 
เดี๋ยวฉันว่าเราลองดูด้านล่างก่อนไหม
ได้
ตรงนี้เหรอ
ด้านล่างใต้น้ำอ่ะ
ไป
อู้
อุ้ยฉลาม
เฮ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคน
เฮ้ยฉลามหัวขาด
อีกแล้วเหรอ
มันกัดมันกัดมันกัด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีบุกลุกด้วยพวก
หนีหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน
เราไปใต้น้ำก่อนโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ใต้น้ำมีฉลาม
ใต้น้ำก็ไม่ได้ดีกว่าข้างบนเลยแต่ว่าอย่างน้อยใต้น้ำเรายังพอไอ้นี่ได้อยู่กด หลบกระสุนได้ตีจ้วงไปสักที
จะบอกว่า ทั้งบนบกและในน้ำเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
ใช่ฉันอยู่ข้างบนปลอดภัยกว่า
ในน้ำเรากันได้นะ เกือบตายแล้ว
เราลงไปดูไหมเพื่อน
เพื่อนฉันไม่ไหวเพื่อนฉันไม่ไหว
อุ้ยฉลามมันโหดกว่าเดิมเยอะเลย
โอเค
อุ้ย
มันเป็นฉลามไงคุณจะดูถูกเหรอ
เราเข้าใกล้ เฮ้ยมันยิงมาแล้วมันเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้มันยิงมาแล้ว
ตอนนี้ฉันต้องการ bandage ด่วนเลยฉันต้องการ
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนพี่
bandage
เอาไม่เป็นไรอะ
ฉันจะตายอยู่แล้ว
พี่
หลามงับไง
อ่ะ
แจงตีให้อยู่แจงตีให้อยู่2ตัวพี่มาช่วยกันหน่อยดิ
เอา
โอ้
จะตี
ยิงอยู่ข้าง
ยโอ้ยโอ้ย
ยังไงอะเลือดจะเหลือน้อยมาก
บนยิงอยู่
เอาข้างล่างก่อนเอา
เลยอะ
อยู่
ข้างล่างก่อน
เป็นกำลังใจให้นะ
ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแป้ง
ตายแล้วตายแล้วตายตายหนึ่ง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 
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ไอ้มีตัวนึง
เออ
ฉันเอง
ไปเก็บเนื้อไปเก็บเนื้อไปเก็บเนื้อเร็ว
มันนี่
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ป้องเฮ้ยโอ้โหติดมันติดแฉลงมันติดนี่เรียบร้อย
เอา
ตุยแล้วตุยแล้ว
ครับเรียบร้อย
bandage อยู่ใน
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้มันติดตรงนี้พอดีเลยอะ
กล่องนะ ข้างล่างจะมีปะการังสำหรับทำที่เพิ่มเลือด
ได้ได้ได้
อ๋อโอเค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 ได้
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นตัวอะไรโดดน้ำวะ
ได้ฉันจะรอนะ ฉันไปด้วยก็ได้
ผมเอง
อ๋อเหรอไม่ใช่ก่อนหน้านี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้สีแดงเพื่อนหาสีแดงหาสีแดงปะการังสีแดง
ฉันเจอแล้ ว ปะการังอันนี้ไม่ใช่ปะการังแล้วอันนี้ปากกาอะไรเนี่ย
ปะการัง
ปากกาหมึก
ปากกาหมึกซึมแล้ว
หมึกซึม
ซึม
น่ะได้เหมือนกันนะ
อ่า ฉันว่าแล้วเชียว
<laughs> นี่พวกนายหาของข้างล่างกันหมดหรือยังอะ
เขา
ฉันไม่แน่ใจแต่ฉันหาไปได้ประมาณสัก3-4ที่แล้วนะ ฉันจะลองดำไปแถวๆป้ายทางด่วนตรงนั้นดูมีใครเดินไปยังอะถังน้ำมันถังแก๊สอะเก็บหมดยัง
ประเด็นคือ ประเด็นคือเราจะเข้าไปยังไงนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทาง
ฉันว่านะง่ายสุดเดี๋ยวฉันจะพาทุกคนเนี่ยไปคราฟปืนกันก่อนถ้าเรามีปืนคนละอันกันเนี่ยน่าจะโอเคอยู่ เรากลับบ้านไปตอนนี้ยังไม่สายนะอุ้ยอย่างแรกเลย
ใช้หน้าไม้ก็ได้นะ ไงบ้าง
Molotov ที่ฉันคิดว่าน่าจะดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบระเบิดไฟอะ
เอ้า ไม่จ่อยที่หนึ่งมาโผล่อีกที่หนึ่ง
ให้ฉันคราฟปืนได้แล้ว
ใช่แล้วก็มีปืนแบบ Triple Barrel Pistol ฉันคิดว่าอันนี้ก็โอเค damage 35 กับปืนกระบอกยาวอันนี้น่าจะเป็น shotgun นะฉันต้องการduct tape มีใครมี duct tape บ้างอะโอ้มีพอดีเลยหนึ่งอันว้า
อ๋อฉันมี
ว
วิจัยอะไรอะ
หนึ่งอันนายจะ
หนึ่งฉันมีอีกอันหนึ่งฉันมีอีกอันหนึ่ง
research shotgun เหรอ
ใช่ฉันจะ research shotgun กระบอกเล็กอันนี้
search ซิ
ปั๊บ
เฮ้ยเพื่อนเราต้องทำรั้วป้องกันมนุษย์กลายพันธุ์นะ
เฮ้ยไม่งั้นมันมาถล่มบ้านเราแน่เลยตอนที่พวกเราไม่อยู่อะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่นายวิจัยไอ้ขั้นหนึ่งยังไง
อืมฉันยังวิจัยแค่ขั้นสองอยู่เลยนะ
เอาแล้วนายข้ามขั้นหนึ่งไปเหรอ
โอ้ นี่ไง เราวิจัยขั้นหนึ่งได้ทำเป็นWall Spice ให้ทุกคนครับอาวุธที่ตัวเองอยากได้แล้วก็พยายามเอาไม้ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเอามาสร้างเป็น ที่ป้องกันรอบๆรั้วนิดๆหน่อยๆแล้วกันตรงหน้าบ้านโอเคไหมเผื่อว่า
โอเ
ได้
พวกคนป่ามันมาเนี่ยจะได้เข้ามาถึงบ้านเราไม่สำเร็จ
ค แต่เราอะคราฟปืนไม่ได้นะเพื่อน
อืม มันขาดอะไรฮะ
ทำไมอะ
เราน่าจะไม่พอ component เราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอะ
เฮ้ยเพียบเลยจุ๊บแจงมานี่มันนี่มันนี่
ฉันเอาปืนยาวดีกว่า damage 68นะว้าวขอ duct tape 3อัน้
โอ ประเด็นคือฉันเนี่ยมีของเต็มไปหมดเลยอะเต็มตัวฉันจะทำการเอาของเก็บก่อนซึ่งอาหารนะคะที่เป็นของย่างเนี่ยจะได้แบบค่าความหิวเยอะมากงับ
ได้ energy ด้วยนะลดความเหนื่อยอะไรพวกนั้นอ่ะ
งับ ฉันจะเอาเก็บไว้กินในยามที่ฉันเนี่ยหิวๆแล้วกันนะขอบคุณมากเพื่อนซึ่งกับดักที่บ้านเราเนี่ยมันมีเยอะมากนะจะมีตั้งแต่เป็นกับดักป้องกันแบบไม้ธรรมดาหรือว่า
อุ้ยอะไรอ่ะใครยิงใครยิงปืน
เราจะใช้เป็นนี่เป็น
ฉันเอง
barricade ก็ได้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวนะปืนเนี่ยมันไม่ต้องใช้กระสุนเหรอเพื่อน
อีก
ไปสิ
ต้องใช้สิกระสุนตำๆอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถต่อกรกับไอ้พวกคนป่านั้นได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ปาเพื่อนๆก่อนที่มันจะมืดเราต้องรีบไปบุกฐานทัพของพวกมัน
แต่เรา
นี่นี่นี่
ก่อน ฉันจะตกปลาเป็นอาหารให้กับพวกนายเองในยามอาทิตย์ตกดิน
เย้อยากกินปลา
อยากกินปลาอะไรกันจ๊ะ
อยากกินแซลมอน
ปลาเนื้อแกะ
โอเคฉันได้แล้วปลาวาฮู
โอ้เอ้ยอยากกินแซลมอน
ก่อนนั้นนายตั้งสไปค์ไว้ตรงเนี้ยนะผมมันเฟี้ยวอยู่นะแต่ว่ามันจะเข้ามาโจมตีเราตรงนี้เหรอ
เฮ้ยก็มันชอบปีนขึ้นทางนั้นไง
นั่นนายมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
มอง
ขอฉัน
มองเจ้าปู
ขอฉันตกปลาแป๊บ
ฉันต้มน้ำให้เต็มถังแล้วนะ
ปึ๊บ โอ้ ปลาแดง
อุ๊ยเพื่อนมันเริ่มมืดแล้วอะฉันคิดว่าเราไปนอนกันเถอะพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ตื่นมาเช้าๆแล้วก็ไปบุกมันกันเผื่อมันยังไม่ตื่น้
ว่าไง ได ขอจะเอ้ย อะไรอะใครยิงฉันอะ
ทำไมทำไมยิงทำไมทำไมยิงทำไมยิง
ขอ
ใครไม่นอน
เอ๊ะ
น่าสงสารป้าไก่
เช้า
เสียง
กับพี่แจง
แล้ว
น่าจะเป็นไอ้นี่ไก่สำนักน้ำทะเล
ไก่
ไก่ตัวเนี้ยไม่ควรกินด้วยซ้ำควรทิ้ง
เอาใช่ เฮ้ยไก่นี่มันเป็นไก่แบบปลุกเราจากไอ้นี่เลยนะดินแดนห่างไกลนะปกติไม่ค่อยมีไก่อยู่ในดินแดนแห่งนี้
ได้แล้ว
อ่ะล่ะทุกคนมาเก็บปลาเร็ว
ควรย่างให้เร็วที่สุด
มาเก็บปลามาเก็บปลา
เก็บเข้าไปในปากแล้ว
มันมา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 
มันมาเดี๋ยวก่อนเพลงมันปลุกมาเพลงมันปลุกเร้า
ฮะ
มันมาทางไหนเฮ้ยทางน้ำทาง
ไหน
น้ำมามันว่ายน้ำมา
น้ำทางน้ำทางน้ำทางน้ำ ไม่ได้ดุมผ่า
เฮ้ยฉันอยากรู้ว่าไอ้ที่เราสร้างมามันป้องกันได้จริงหรือเปล่าทุกคนอย่าเพิ่งยิง
มันเยอะมากอะนะ
ขึ้นมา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 เข้าบ้าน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 โถ่ยช่วยไม่ได้ฉันจะยิง
ต้องลุยแล้วต้องลุยแล้ว
เฮ้ยมันมีตัวถือโล่ด้วย
ลุยมัน จริงเหรอ
เฮ้ยเนี่ยกับดักเราทำงาน
โอ้ยข้างหลัง
เฮ้ยกำลังทำงาน
พี่ไม้ระวัง
ทำงานแค่ทีเดียว
เอ้ย
ทำงานทีเดียว
ทีเดียวเองเหรอ
โอ้ย
ตีนะ
มา
โอ้ย นี่แกเป็นใครนะฮะทำไมมาฆ่าพวกเราฉันคือเจ้าของเกาะโอ้โหไอ้พวกว่ายน้ำนั่นมันคืออะไรเนี่ย ดูดิ น่ากลัวชะมัดเลย
มาเยอะมากระวังนะ reset tab กด F ได้แล้ว
เย
คือแท็บ้
อ๋อฉันรู้แล้วแถบนี้มันเหมือนมันเบี่ยงเบนความสนใจให้พวกนั้นน่ะไปตีแถบแล้วพวกเราอ่ะก็ยิงฟรีไง
เยี่ยม
พร้อมละ
ใครเขาพังอะไรอยู่เนี่ย
ฉันพร้อมที่จะลุยกันมานานละ
ซ่อมบ้านอยู่
ปะฉันว่าเรารีบขึ้นเรือกันดีกว่า
โอ้อันนี้พกไก่มา
มาขึ้นเรือครับ
ฮึบ ก่อนที่มันจะมืด
ได้ อึ๊บ
มาแล้ว มาพร้อมกับอาวุธอันยิ่งใหญ่
เชิญครับ พี่กิตพี่กิตไม่รู้ว่าซ่อมหรือว่าทำลายบ้านตัวเองอยู่นะ
ซ่อมซ่อมซ่อม
ท่าทางดูไม่เหมือน <chuckles> ไม่เหมือนซ่อม
อ๋อ
พี่กิตเราต้องไปตรงเนี่ยตรงตีนสะพานอะตรงนั้นอะ
ตรงแง่งเนี่ยกำลังไปอยู่กำลังตรงแง่ง
เฮ้ยมันมามันมามันมามันเล็งแล้วมันเล็ง
เราขึ้นเฮ้ยนายเห็นถังแดงข้างบนป่ะ
อะไรอะไรอะไร เฮ้ยเห็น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 
ข้างบนมันมี ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ฉันว่ายังมันไกลเกินไปเพราะเรามีปืนแบบเป็นปืน
หรอ
shotgun อะน่าจะยังยิงไม่ได้จอดเลยจอดเลย
จุ๊บแจ้งไปขึ้นเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
ค่อยๆย่อง
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
ค่อยๆย่อง
เดี๋ยวฉันทุบมันเอง
ผมยิงโดนหัวมัน
เฮ้ยพวกมันอยู่นี่ฉันยิงไปแล้วหนึ่งตาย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 
ไอ้โม่เขาเทียบฟังเลย
เฮ้ย
จะบูจะบู
มาขึ้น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 ไป
เฮ้ยมันยิงฉันอุ้ยฉันตาย
ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยแรงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงมากมันยิงฉันตายเลย
มันยิง
A few moments later.
เรากลับมาอีกครั้งแล้วเราตายกันหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลยดิ
ตายดิรออะไรอ่ะ
มันอืดมันแรงมากนะ
นี่ฉันยังเห็นหัวกะโหลกฉันอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ฉันก็มีพวกกะโหลกเหมือนกัน
นัดเดียว
ฉันโดนสองนัดตาย
นัดเดียวนี่ นอนเลยของพวกนายอุ้ยมันอยู่ตรง
โอ้ มันเล็ง
ไหนละ
เฮ้ยมาแล้ว
ปืนมาทางเราแล้วมันเล็งปืนมาทางเรา
ไอ้ตัวนั้นตัวตีใกล้ยิงไกลได้
โอเคโอเค
เฮ้ยผมมีลูกธนูอยู่เฮ้ยมีปืนอยู่
ฉันจะยิงได้ไงเล่าลูกกระสุนฉันมันไม่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ยิงมัน
ต่อยัง
ต่อ
ผมยิงหน้าไม้
ต่อยัง
เลย
จอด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 
เฮ้ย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 โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บฉันโดนยิง
ไป
โอ้ยมันยิงปืนเฮ้ยมันลงมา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 
ลุย มันมีโค้กมันมีกระสุนปืน
เฮ้ย
มันมาอีกแล้วฉันตายโอ้
ผม
my god
ผมยิงอยู่
มาแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
ค่อยๆค่อยๆยิงไปค่อยๆยิงไป
จะว่ายน้ำมาอย่างไกล
อุ้ยพวกนี้อย่างถึกอ่ะ
โอ้ยพี่กิตเป็นไงพี่กิตเป็นไงสถานการณ์
คือต้องหลายนัดอ่ะ
เฮ้ยตายไปตัวนึงตายไปตัวนึง
เย่
ตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเฮ้ยมันมีตัวนึงระวัง
ห้าหกนัดอะบอกเลย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
โอ้โหอาหารเพียบเลยอะ
อาหารของฉันหรือเปล่า
จะกินอาหารสู้มันจะกินอาหารสู้มันไม่รู้
อาหารฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตายมันตายมันมีหมวกเหล็กแต่มันตาย
โอเค ฉันมาแล้วไอ้น้อง
เฮ้ยลูกแจงมาเอาของก่อนมาเอาของก่อนมาเอาของก่อน
เฮ้ยฉันเจอตัวนึงฉันเจอตัวนึง
เฮ้ย
ไหนวะจะมุ
ผมเจอมุม
ยิงยิง
ผมเจอมุมหลอยว่ะ
หลอยฉันหลอยอยู่ฉันหลอยอยู่หลอยหลอยหลอยหืม โป๊ะ
เดี๋ยวฉันจะไปทับหน้าให้เอง
ตายไปหนึ่งตายไปอีกหนึ่ง
โอเคโอเค
เออ
มายังมายังมายัง มีอีกไหมมีอีกไหม
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้
ตาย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  โอ้ยเก็บของก่อน
ยังมีอยู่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 
โอ้ของดีๆ
มีกระป๋องโค้ก
อุ้ยอุ้ยตกใจ
กระป๋องโค้กฉันต้องกินกระป๋องโค้กเพื่อให้ร่างกายฉันมันยังพอมี
เออ
เฮ้ยด้านบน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 
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยมันมีถังแดงอยู่นะฉันว่าเรายิงได้ปะ
ว้ายพี่โม ตรงหน้าเลย
เดี๋ยวผมขึ้นมาข้างบนผมขึ้นมาบน
กระเด็นอ่ะ
โอ้โห
ยิงเลยยิงเลย
ฉันตายอีกแล้ว
โอ้โหจุ๊บแจง ฉันว่านะเราต้องแบ่งกันบุกอะแบบนี้พวกเราไม่ตายไม่ตายดีแน่
งั้นเดี๋ยวผมไปหันไปมองขวาคุณมองซ้ายได้ไหม
โอเค
ว้ายว้าย
เฮ้ยมันไม่อยู่
เฮ้ย
จุ๊บแจงล่ออยู่
โอ้
ขึ้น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 
จุ๊บแจงล่ออยู่
โอ้
ยิงยิงยิงจุ๊บแจงล่ออยู่
ผมมันล่อโดนล่อเมื่อกี้
เร็วเร็วเร็วพี่ยิงได้ปะ
เฮ้ยเสร็จหนึ่งเอาไปไหน
อุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่กินฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ผมยิงตายแล้วหนึ่งเอามัน
เฮ้ย
โอ้อยู่ตรงนี้เหรอ
ตายแล้วนี่ เอาใครยิงตายอ่ะ
เอามันตายหมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้วเหรอ
เอาใครยิงตายอ่ะ
เพลงมันไม่มีแล้วอ่ะเพลงไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วโอ้โห มีของเพียบเลยมีคนยิงจากแง่งนี้เนี่ยแง่งข้างล่างนี่
ฉันไม่ได้ยิงนะ ตายหมด วู
โอ้โหแล้วตอนนี้
้
ไม่ใช่แค่พวกเรานะที่โดนโจมตีบ้านของพวกเราก็โดนโจมตีจากพวกคนป่าด้วยแต่ช่างมัน
งั้นเราปักธงนี่นะเราปักธงที่นี่เลยป่ะ
เราขอพวกนี้ก่อน เออปักเลยปักเลย
พี่ มันมีหมวกกันน็อกที่แตกด้วยอันเนี้ย
โอ้ยอย่าว่าแต่หมวกกันน็อกที่แตกนะฉันมี เป็นแบบ หมวกพวกหมวกทหารกับอุปกรณ์ปืนอะเศษปืนอะ
ทิ้งผ้าเลย
สล็อตสล็อต
ดีอะเฮ้ยชุด
สล็อต ดูชุดฉันสล็อตดูชุดฉันดีกว่า
ชุดอะไรอ่ะ
โอ้ฉันดูฉันดิ
เฮ้ยแต่มันมีชุดเซ็กซี่ด้วยนะพี่ดู
เอาไปดิเอาไปดิ
โอ้นี่มันชุดเดียวกับพี่โม่นี่
นี่
ไม่ผมโยนทิ้งไปเองแหละผมใส่แล้วผมรู้สึก วับหวามผมเลยแบบไม่เอา
ว่าบามอ่ะ
<chuckles> ว่าวิวหรือเปล่าล่ะเพื่อน โอ้แต่ว่าที่ฐานนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกนะว่ามันเป็นที่แบบบนทางด่วนเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์ดาวเทียมด้วย
อืม
ครบครันต้องบอกว่าครบครัน
แล้วข้างหลังมันเกาะขาวๆมันเกาะอะไรหิมะเหรอของหลังอ่ะเขาดูในดูดิ
ของเยอะมาก เฮ้ย
อ่ะ ไททานิกหรือเปล่า
เออมันเหมือนเป็นก้อนหิมะอะใช่เปล่า
เออน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งเปล่าก็น้ำแข็งเปล่า
ใช
ไปดูไหม่
เฮ้ยอยู่ใกล้พอดีเลยพวกเราไปดูกัน
หิวน้ำจัง